เจนออกเดินทางจากสมุทรปราการ
แม่งโคตรเสียความรู้สึกเลยเมื่อกี้แบบว่านั่งอยู่บนรถเมล์เว้ย มีคนเขวี้ยง ไอ้ขวดน้ำที่กินแล้วแก้วน้ำเฮ้ยทำไมบ้านเมืองเรามันยังมีคนอย่างนี้แถวๆนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อเขียวนะ ข้างในอีกคนนึง
หลังจากนั้นเจนก็ต่อด้วยรถไฟฟูนะครับด้วยความเร่งรีบนะครับกลัวจะไม่ทันนะครับเพราะว่าใกล้อีกครึ่งชั่วโมงก็รถไฟจะออกแล้วนะครับเจนก็กุลิกุจอหวังว่าจะเดินทางโดยสวัสดิภาพและเหตุการณ์มันก็มาถึงครับนี่แหละครับเราไปดูกันเลยครับ
พี่รีบไปนี่เลยพี่ชุมทางอะไรรถไฟอ่ะ
หมอหมากว่าครับ
ไม่
ทางรถไฟ
หมอชิดไม่ใช่เหรอ
หมอชิดเหรออ๋อโอเค
ขึ้นรถทันหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหทำไมรู้ดีจังเลยอ่ะว่าลูกชายเธอต้องเป็นคนอย่างเงี้ยจมเตรน
เออ
เออ
เป็นแบบนั้นเลย
ทำไมอ่ะทำไมจะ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 พูดอะไรอ่ะ
อ้าวเออคืออ๋อยังไม่ถึงสถานีเหรอ
ยังเลยเนี่ยโหลากเลือดเลยจมเตรนบอกพี่เขาให้ขับด่วนเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่มันไม่ออกบ้านตั้งแต่ที่โทรคุยกับแม่
อ๋อจมเตรนอ่ะเพราะเขาเป็นคนอย่างนี้ป่ะ
โอ้ยตายตายตายแล้ว
แม่อย่าไปบอกใครนะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้พูดกับใครนะ
และนี่คือสาเหตุที่เจนเดิน
โอเค
แม่พูดป่ะ
ทางไปถึงเชียงใหม่เพื่อไปทำอะไรเราไปฟังกันเลยครับ
แม่เพื่อนพี่เขาเสียแล้วช่วงที่เราลำบากอ่ะ เราไปบ้านเขาพอดีแล้วเขาดูแลเราอย่างดีเลยป๋า
โอ้โหถ้าอย่างนั้นก็
มันไม่ไปได้ยังไงหรอไม่ได้รู้จักกันไม่ได้อะไรเลยด้วย
เออ
เออแต่เราลำบากอ่ะ ดีไม่เดินรถชนตายอยู่เชียงใหม่อ่ะ
เขาช่วยนะ
เขาช่วยแล้วให้เรานอนโอ้โหนอนทิ้งเลยไปเกือบเดือนน่ะ
โอ้โห
เขาไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรอ่ะ
ยอด ครับโอ้อย่างดีเลย
ครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็ต้องไป
ใช่นี่ไปเลยแบบไป ครั้งเดียวอ่ะแกร่างแกจะไม่อยู่แล้วไง
ครับ
สามต่อนะหมาใช่ไหม
ครับผม
สามต่อ
ต่อจากนี้ไปตั้งใจฟังเรื่องราวนี้ให้ดีนะครับกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับไปฟังกันเลยฮะ
ไงนะแม่ทำไมนะ
แกไม่สบายแล้วทีนี้แกก็
เออ
แกน็อกอ่ะเลือดแกออกแกน็อกพอน็อกเสร็จแล้วปุ๊บแกไป คล้ายๆกับไปที่บ้านน้องสาวผมอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้หมาที่บ้านน้องสาวผม
นี่คือมาไม่มีร่างนะ
หมาไม่มีร่างเป็นวิญญาณ
อ่าแกน็อกไปแล้ว
ใช่ครับ
เราอยู่โรงพยาบาล
ใช่ครับอยู่โรงพยาบาลแล้วทีนี้ แกก็เห็นหมดเห็นน้องสูงน้องสาวเห็นหมาเห่าแต่ทีนี้แกไม่รู้เรื่อง
หมาตะกายแกด้วยมองเลยโอ้ยอ่า
ใช่ แกบอก แล้วพอพวกผมกลับบ้านนอกทีนี้ แกเห็นน้องสาวผมแกก็เล่าแกบอกแม่ไปหาแกนะแกรู้ไหม
อืม ครับ
แกบอกอย่างนี้เลยน้องสาวนี่อึ้งทำอะไรไม่ถูกเลยน้องสาว
อุ้ย
ทุกคนนี่ค้างกันหมดเลยครับทุกคนอ่ะไม่คิดว่าเรื่องของวิญญาณนี่มันจะมีจริงนะเนี่ย
เออ เออ
ถือว่า
แม่เราด้วยใครก็จะมาโกหกเรา
ใช่ แม่เลยเนี่ยได้สิ้น <laughs> สิ้นเดือนนี้ผมก็จะลงไป
เออทุกวันนี้แกยังสบายแข็งแรง
ใช่เขายังแข็งแรงอยู่ครับ
เออแกต่ออายุของแกเองอ่ะ
แต่แกแกรู้แน่ๆกันว่าช่วงที่มันดับลงปุ๊บ
อืม
แกมารู้สึกตัวอีกทีนึงคือคล้ายๆจะรอยืนอยู่หน้าต่างเลยหน้าต่างบ้านน้องสาว
อือฮะ อือฮะ
หมาก็วิ่งเข้ามาใส่
อืม
แกบอก แล้วแกบอกน้องว่ารู้ไหม
เออ
ไอ้เรนูมันจะวิ่งเข้ามาหาแม่มาเห่ามาอะไรนะแกบอก
เออเออเออหมาหมาหมาเออ
หมามันยังโอ้โหหมาที่มันเห็นจริงๆหมา
เออ
นี่ของแท้เลยหมาเนี่ยครับ เล่นไม่ได้เลยหมา
ไม่ใช่เราเงินนะป๋า
มาเลยนะเหลือกี่นาทีครับนี่จะลงแล้ว
เหลืออีก สี่เอ่อถ้าต่อก็คืออ่ะ
อ่า
ตอนนี้อีกหกนาทีบ่ายสอง
โอเคทันนี่นี่คิดไปถ้าเราก่อนเราจะเสียจิตเราจะดับถ้าจิตเราคิดไปตรงไหนนะ
โอเค อืม อืม
นั่นแหละไปตรงนั้นแหละ
ครับผม ครับ
ที่ท่านว่าให้คิดแต่สิ่งดีๆให้บอกคนใกล้จะหมดน่ะ
อืม
ให้บอกว่าให้คิดว่าสิ่งดีๆคิดถึงพระคุณพระคุณเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเพราะว่าจิตมันจะมุ่งไปตรงนั้นเลยแล้วทีนี้แหละ
ครับ
มันก็จะคือเข้าไปสู่สุคติภูมิอะไรเนี่ยภพภูมิที่ดีๆของเขาอะ
อืม
ถึงใกล้หมดบางทีเอาเอาพระมาไว้มามาให้ถือให้อะไรนั่นแหละคนไทยเราน่าถูกต้องเลยนะ
อืมอืม อืม ครับ ครับครับครับ
ถ้าคนพอจะหมดแล้ววุ่นวายอยู่เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละโอ
อืม้
ยรออยู่แล้วเบื้องหน้า
ครับ
คือทุกขติจะรอเรา
อืมครับครับ เอ๊เลี้ยวนี่ก็ นี่ <laughs> ยังติดอีกหน่อยนึง
นิดเดียวเดียว
โอเค
จอดที่เดียวกันหมด
ครับ อืมโอเคอ่านี่หนุ่มวางมือแล้วหกสิบนะอ่าไม่ต้องทอน
ครับขอบคุณมากครับขอให้
กราบลาขอ ตบหัวหน่อย
ขอให้โชคดีนะครับเอามีโชคมีชัยนะโอเค
สาธุ
บ๊ายบาย
ครับ
เย็ดเค วิ่งครับ วิ่งหัวตก วิ่งหัวตก
วิ่งตู หมาสายเหนือครับ ฮะ หนึ่งศูนย์เก้าเชียงใหม่อ่ะ
ไปเลยครับผม ไป
ขึ้น
ข้างข้างข้างประตูประตูสี่นะครับแล้วก็ยิงยิงตรงไปที่ชานชาลาหนึ่งสอง
ประตู
ตรงไหนวะ เขาบอกว่าทางไหนตรงไปเนี่ยทำไมขึ้นนี่วะนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วครับผม นี่ ขอบคุณครับโอ้ย ผมหอมมาเลยนะเนี่ยพี่เกือบตกรถอะ ออกภัยแล้วไม่ต้องรีบแล้วเออแม่ เฮ้ยฮะ สิบสี่เฮ้ย มัน โอ้ย นี่แหละครับ โอ้ยเกือบไปแล้ว
โอเค สิบเอ็ด
พอขึ้นรถได้นะครับเจนก็หาที่นั่งอย่างว่องไวเลยนะครับยังงงงกงกงอยู่เลยนะครับว่าห้านาทีที่แล้วมันทันได้ยังไง
อะไรบ้างนะ
กะเพรากับไก่กระเทียมครับ
กะเพราไก่กระเทียมกล่องเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาท
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เมนูน่าทานฮะ
หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับผจญภัยในแสนสาหัสมากไปขึ้นรถไฟฟ้าผิดที่ผิดทางผิดเวลาและก็เหลือเวลาอีกไม่นานนะครับ ห้านาทีสุดท้ายก่อนขึ้นทำการบินนะครับเจนก็มาซัดตรงนี้เลยฮะผัดกระพุยนะครับและหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรขั้นโฆษณาสักครู่ครับแม่เจ้าเขาขึ้นกันอย่างนี้เหรอนี่โอ้โห my god เพิ่งเคยเห็นนะครับมาริคุช
พี่มันเป็นของที่น่ากินไง
ดูก่อนนะ
แล้วผมกินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
วิ่งกลางทางได้เราเพราะออกมาคันแรกพี่
พี่ พี่นั้นผมขอนิดนึงพี่เดินมาใหม่ไปเลย แล้วพี่พูดด้วยนะดังๆนะไปเลยครับ
ได้ได้ มีหมูทอดไก่ทอดครับพี่
หลุดเฟรมก่อนพี่หลุดเฟรมปึ๊บอ่าพูด
มีข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดครับ
มีน้ำไหมพี่
น้ำมีครับ
อ้าวจัดเด็ดน้ำมีด้วยโอเคมาเลยดีกว่า
มาเลือกอะไรพี่หมูทอดสามสิบไก่ก็สามสิบครับ
โอ้ พี่บนรถไม่มีที่ชาร์จแบตเลยอะเซ็งเป็ดเลย
ไม่รู้พี่โชคดีนะพี่ครับ
เอาอะไรบ้างพี่อ่ะอ่ะว่ามา
นี่หมูครับอันนี้ไก่พี่
หมูไก่
ครับถุงละสามสิบบาทข้าวเหนียวถุงละสิบบาท
ถ้า ฮะ
ข้าวเหนียวสิบบาท
พี่มันน่ากินมากเลยอ่ะ
ผมออกมามันทอดเสร็จแล้วออกมาเลย
นี่มีกรอบกรอบด้วย
เลือกอะไรครับ
เดี๋ยวนะหมูมัน หมูกับไก่เนาะ
ครับผมเลือกได้พี่
ไม่ได้มันไม่ได้กินบ่อยเนาะ สามสิบหกสิบเจ็ดสิบ
สาว
เจ็ดสิบเนาะ
ครับผม
มันไม่ได้กินบ่อยอ่ะน้ำเท่าไหร่แถม
ห้าสิบบาท แปดสิบทั้งหมดพี่
อีกขวดนึง กินซะเลย
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องใส่หรอกพี่เดี๋ยวก็ทิ้งแล้ว นี่ฮะ อ่ะ เฮงๆนะพี่นะ
ครับพี่ครับพระรามไปดูที่ของครับ
สาธุเฮงนะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พักเข้าโฆษณานะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมในช่วงถัดไปว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับใกล้แล้วครับมาแล้วครับไป
นี่แหนมหมูจ้ะนี่แหนมปลากาย ข้าวเหนียวสองนะคะ เดียวนะจ๊ะแหนมหมูแหนมปลากายใหม่ๆเลยค่ะทานอะไรไหมคะ อันนี้แหนมปลากายจ้ะอะไรยี่สิบอันนี้แหนมหมูยี่สิบเหมือนกันหมูแดดเดียวสามสิบจ้ะข้าวเหนียวสิบบาท อันนี้หนึ่งแหนมปลากายหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ แหนมหมูหนึ่ง ข้าวเหนียวห่อ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเนาะ สี่สิบกับสี่สิบเป็นแปดสิบบาทจ้า
แล้วแล้วความเพลิดเพลินก็ได้จากเราไปนะครับหลังจากนั้นรถไฟก็ออกทำขบวน เดินทางไปเรื่อยๆเชียนก็ได้แต่ชื่นชมและดื่มด่ำบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพฝากคุณผู้ชมเลยครับ
อะไรนะ ไปไหนอ่ะ ไปเชียงมุย ไปเชียงมุย ได้ที่นั่งเนี่ยไง โอเคโอเค เอาโปที่นอนเนี่ยโอเคบุยบุย
เราไปเจอกันที่เชียงหมุยนะเจียน